ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการจัดเซตตัวละครแล้วก็แนะนำเซตตัวละครที่ไปได้ทุกโหมดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้านกายภาพต้านเวทเซตนี้ก็เล่นได้นะครับก็ขอพูดถึงวิธีการจัดเซตตัวละครก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครในแต่ละตัวใน map นี้นะครับ มันเก่งต่างกันนะครับมีความสามารถต่างกันแล้วก็ดีต่างกันนั่นเองนะครับ ตัวที่พี่แนะนำหลักๆ ก็จะมีเป็น 2 ตัวนี้นั่นเองนะครับที่แบบเก่งที่สุดเลย เท่าที่พี่ลองเล่นมาแล้วนะครับ ก็น่าจะเก่งที่สุดในบรรดา Mythic ทั้งหลายนะครับ เล่นง่ายมากเล่นสบายด้วยนะครับ แล้วก็ยิ่งใครสาย AFK นี่สบายมากเลยนะครับสำหรับ 2 ตัวละครนี้ก็คือเจ้าอิทาจิกับเมทาไนท์นั่นเองนะครับ ถึงเมทาไนท์ตอนนี้จะยังไม่ค่อยเข้าตู้นะครับ มีคนโอดครวญมากมายเลย เพราะว่าตัวมันไม่เข้าตู้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็น่าจะไม่รู้กี่อาทิตย์มันไม่ค่อยมากลางตู้นะครับ แต่บางคนก็หลุด rate ได้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเมทาไนท์เนาะ วิธีการ evo Meta Knight ก็ให้เราลง Infinity OPM นะครับ แล้วเราจะได้เป็นประตู Portal เป็นเจ้าตัวนี้มานะครับ นี่เลย Alien Portal ตัวนี้ครับ Alien Portal ตัวนี้จะช่วย drop ของ evo นะครับ เวลาเราลงแล้วเนาะ มันจะ drop เป็นของ evo ตัวนี้มา หรือว่า drop เป็น Full Power Core ตัวนี้มานั่นเองนะครับ นี่เลย อ่ะ นี่นะครับ เวลาเราลงเราก็จะได้มานั่นเองนี่เลย ประมาณนี้ของพี่มันเต็มพันเพราะว่ามันเกินพันเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เขาไม่ได้จะกำหนด maximum หรือว่า capital capacity นี่นะครับ capacity อ่ะก็แล้วอยากอ่านตรงก็ Google เป็นภาษานะครับ ส่วนนี้สจิวิธีการ evo ก็คือการลง raid นั่นเองนะครับ ลง raid ซื้อของ evo เป็นเจ้าไฟมานะครับ เดี๋ยวพี่มีหรือเปล่าไม่มีนะครับมันจะเป็นไฟของซูซานโอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่เลย เจ้าตัวนี้นะครับยาตะมิลเลอร์นะ ก็กระจกไฟเลย <laughs> นี่นะครับ วิธีการลงก็คือตรงนี้นะครับ stand ไอ้ Storm Hideout ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เคยสอนไปแล้วเนาะก็ลองไปหาดูกันได้นั่นเองนะครับ สอนแบบผ่านๆไปเนาะให้มันเร็วๆนะครับก่อนที่จะลงพวกนี้ก็แนะนำให้ไปทำการฟาร์มโทโมเอะก่อนนะครับ ก็คือเจ้าของที่ไปซื้อพวกนี้นั่นเองแล้วพอเรามาซื้อโทโมเอะเอาโทโมเอะมาซื้อโทโมเอะนะครับ มันก็ช่วยเพิ่ม damage ให้กับ raid นะครับนั่นเองนะฮะโอ้ลิ้นพันนะฮะนั่นเองนะครับ เราก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับ ลิ้นพันโชว์ไปหนึ่งทีนะครับก็ประมาณนี้สองตัวละครนี้ถามว่าเก่งยังไงนะครับ บอกเลยว่า meta ยาวๆไว้นอนจนกว่าจะมีตัวที่ดีโคตรๆมาแทนนะครับ ถ้ามีดีกว่านี้ก็เหมือนมี unique แล้วนะครับอย่างแรกเลยเมทาไนท์เนี่ยจะเก่งในด้านของการตีแอร์ตีพื้นนะครับ แล้วก็ละลายโลกก็ดีนะครับ เพราะว่าขั้นหลังๆขั้นแรกๆอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ตัวมันไม่ค่อยต้นเกมเท่าไหร่แต่ก็เล่นต้นเกมได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าถึงมันจะตีแค่ฮิตเดียวแต่ว่ามันตีไกลแล้วก็ตีเร็วตีแรงด้วยนั่นเองนี่ 6,700นะครับตั้งแต่ขั้นแรกเลย นี่เลยนะครับแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะแต่มันวางได้แค่2ตัวนี้คือข้อเสียข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ summon โดรนมาได้นั่นเองโดรนมันก็จะมี damage น่าจะ 25% ของมันเองนะครับประมาณนี้ส่วนอิทาจินั้นรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวตีเผา meta ยาวๆแน่นอนสำหรับตัวนี้นะก็เคยพี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนอีกนิดนึงนะครับแต่ก็จะเก็บอันนี้ไว้ใช้ก่อน passive ไม่จำเป็นต้องตามนี้นะครับไม่จำเป็นต้องตามนี้เลยเราจะเป็น passive อะไรก็ได้นะครับแต่แนะนำให้เป็น part ม่วงขึ้นไม่ก็ part เหลืองเนาะ อ่ะก็ใครที่โลภมากนะครับพี่แนะนำให้หยุดที่ part ม่วงแล้วก็ part เหลืองนะครับ part เหลืองก็เป็นพวกก็ speed sniper part ม่วงก็ nimble 3กล้าม3 range 3ก็ได้นะครับ นี่เลยแล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวพี่แนะนำให้เป็น nimble 3นะครับถ้าใครจะใช้ part ม่วงเนาะไม่ nimble ก็กล้ามนะครับก็ range 3ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง passive ข้ามกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลืมการจัดเซตตัวละคร passive นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น1เซตที่เราเล่นได้ทุกโหมดเลยจะเป็นตัวโหมดที่ต้านเวทก็เล่นได้นะครับเซตนี้เล่นได้นะพี่เอาไปเล่น Legend 2มาแล้วนะครับเอ Legend 1สิที่มันต้านเวทนะครับมันมีต้านเวท150ถึง101นะครับจำใช่หรือเปล่าเผื่อพี่จำผิดเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับนี่อ่ะนี่เลย Legend 1ตัวนี้เล่นได้นะครับเซตนี้เล่นได้ก็คือเอาไปผ่านได้นั่นเองเนาะก็คือ มันเอาไปลงค่าตัวที่เด้งเลือดทันนะครับตอนแรกพี่คิดว่ามันไม่ทันเพราะว่ามันมีโล่ต้านเวทเนี่ยประมาณ101นะครับส่วนเรื่องโล่ต้านเวทเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะหลายๆคนตอนนี้ก็เพิ่งมาเล่นไม่ก็ไม่รู้อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเซตนี้นะครับเซตนี้จะเป็นเซตที่สมดุลเลยนะครับถือว่าดีเลยเพราะว่ามี slow มี buff มีตัวละลายโล่มีตัวทำ damage นะครับมีตัวตีแอร์แล้วก็มีตัวฟาร์มเงินนั่นเองนะครับส่วนตัวฟาร์มเงินเราเปลี่ยนเป็นนามิก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะชอบเล่นแล้วกันเนาะสำหรับ Speed Wagon สามารถเปลี่ยนเป็นนามิแทนได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมี relic เป็น relic ตัวนี้นะครับก็ใส่ให้นามิไปได้เลยเพราะว่า relic ตัวนี้ช่วยลดเกราะเวทนั่นเองนะครับต่อการโจมตี1ครั้งนี่เขาก็จะบอกนะครับมันก็จะบอกอยู่นะว่า ก็นี่นะครับ each water damage hit reduce the enemy นะครับ magic resistance by 3 T.1 อ่ะ <laughs> ไม่รู้จุดชื่ออะไรนะครับลืมแล้ว นี่เลยนะครับประมาณนี้ก็เขาบอกว่า damage ธาตุน้ำนะครับ damage ธาตุน้ำเท่านั้นนะครับบอกก่อนว่า damage ธาตุน้ำเท่านั้นอ่ะก็จะช่วยลดเรื่องของ Magic Resistance หรือว่าเป็นโล่เวทนั่นเองนะครับ 3.1 ต่อการโจมตี 1 ครั้งนะครับอันนี้จะสามารถใช้กับตัวธาตุน้ำได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปู่บังนะครับปู่บังตัวนี้นะครับก็อีโวแล้วก็ใช้ได้นะเมื่อกี้อันนี้พี่น่าจะได้ดูดเลทมานะ เดี๋ยวพี่มีอีโวนี่นะครับสำหรับปู่บังเนี่ยก็จะเป็นตัวกายภาพสายน้ำนะครับเป็นสายน้ำคืออะไรวะตัวสายกายภาพธาตุน้ำนะครับต้องพูดดีสิ <laughs> นี่นะครับแล้วก็ damage ต้นถือว่าดีมากเพราะว่า 6,200 เลยนะครับแล้วก็สามารถใส่เจ้า Mermaid Cloud ตัวนี้ไปช่วยลดโล่เวทเท่านั้นก็ได้นะครับเพราะมันบางครั้งแรกเนี่ยตี2ฮิตนะครับก็จะช่วยลดเวทโล่เวทได้เยอะนั่นเองครับประมาณนี้สำหรับเรื่องของ relic Mermaid Cloud นะฮะเกือบลืมชื่ออีกแล้ว อ่ะนี่เลยนะครับเรานอกเรื่องกันไปไกลแล้วก็มาพูดถึงอีกเซตหนึ่งนะครับอีกเซตหนึ่งพี่จะจัดเป็นเซตกายภาพแต่จริงๆก็ ต้องมีเวทผสมนะเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่ดีกว่านี้แล้วนะครับจากที่พี่ลองใช้งานมาก็ ตัวเก่งๆหายากมากนะครับเนื่องจากว่าตัวละครมันเหมือนอวยกับเซตเมื่อกี้มากกว่านะครับมันอวยตัวเวทมากกว่าเนาะสำหรับแบบนี้นะครับอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตที่ปนเวทนิดนึงแล้วก็มีกายภาพนะครับก็คือเจ้าเอสคานอร์นะครับเอสคานอร์ในร่างนี้คือว่า ถือว่าโคตรเก่งเลยนะครับนี่เลยร่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแพทอะไรไม่จำเป็นต้องพาร์ทดีกว่านี้หรือว่าแย่กว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะได้พาร์ทก็แล้วกันเนาะประมาณนี้ ก็ตัวนี้นะครับวิธีการจัดเซตตัวละครจริงๆมันก็ต้องจัดตาม meta นะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะอีกเซตหนึ่งก็เซตคล้ายๆเดิมนะครับแค่เปลี่ยนจาก เจ้า ไอ อิทาจิเป็นเอคานอร์นะครับโอ้ลืมชื่อขออภัยด้วยนะครับจะเป็นคิงแทนเมทัลไนท์ก็ได้คิงก็เก่งนะครับคิงก็เก่งแค่ช่วงท้ายๆเกมมันจะไม่เก่งเท่าเจ้าเมทัลไนท์นะครับแต่จริงๆพี่มองว่าคิงเนี่ยอาจจะดีกว่าเมทัลไนท์นิดนึงนะครับในด้านของ DPS แล้วก็เป็น speed การโจมตีละลายโล่อะไรพวกนั้นนะครับก็ speed อาจจะไม่ได้ดีกว่าแล้วก็โจมตีไม่ค่อยไหลฮิตเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวที่แทนได้สำหรับ2ตัวนี้นะครับสมมุติไม่มีคิงไม่มีเมทัลไนท์ก็ หาตัวอื่นนะครับเป็นพวกเซลล์ก็ได้เซลล์ก็เก่งนะครับเซลล์ก็ดีเนาะตัวอีกเซตหนึ่งพี่จะจับเป็นเซตกายภาพล้วนให้ดูแล้วกันนะครับก็จะมีในด้านของเป็นเซลล์ตัวนี้นี่นะครับเซลล์ขาย ไม่เล่นดีครับนะครับแล้วก็เป็นเอมิเลียเหมือนเดิมนะครับหรือว่าเป็นตัว slow ตัวไหนก็ได้เป็นโมจิหรือโทโดก็ได้นะครับนี่เลย ก็เดี๋ยวพี่จัดเป็นเซตกายภาพล้วนให้แล้วกันนะครับปุ๊บ เดี๋ยวไปถอดผิดตัวเฉยเลย นี่นะก็จะมีเป็นเซลล์นะครับเป็นโมจินะครับหรือว่าคาตาคุรินั่นเองเนาะ นี่แล้วก็เป็นเออร์วินนะครับเออร์วินก็ดีนะครับถือว่าดีเลยช่วยซับ damage ได้แล้วก็สามารถ buff damage 25% ให้กายภาพได้ด้วยนี่เองนะครับแล้วก็จะเป็นสปีดปากอนแล้วก็ปูม่านั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตกายภาพนะครับถามว่าตัวอะไรแทนเอคานอร์ได้บ้างก็ จริงๆก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่จริงๆก็แนะนำเป็นเจ้าจีนอสเหมือนกันนะแต่ก็จริงๆก็เอคานอร์มันดีที่สุดแล้วนะครับในสายกายภาพตอนนี้นะครับบอกเลยว่าแทบจะไม่มีตัวไหนแทนมันได้เลยต้องบอกไม่มีตัวไหนแทนมันได้เลยเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ตี Full AOE แล้ว6วินะครับมันเหมือนไอเซนกด speed พุชชี่คืออะไรวะ <laughs> กดพุชชี่นะครับให้ลด speed การโจมตีก็ต้องบอกว่าเพิ่มแต่ว่ามันก็ลด cooldown 50% นะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะประมาณนี้นะครับอีกตัวที่แทนเซลได้นะครับเผื่อใครไม่มีเซลก็เป็นโทชิโร่นั่นเองนะครับนี่เลยโทชิโร่ตัวนี้นะครับนี่ ถ้าไม่มีโทชิโร่อีกอ่ะก็มีตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะครับก็คือซุยฟงนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแต่ส่วนตัวแนะนำตั้งเซตแรกเลยนะครับก็จะมีเป็นเจ้า ป่าเอสนะครับป่าเอสนี่เลยร่างสุดท้ายนะไม่ใช่ร่างแรกนะครับนี่เลยแล้วก็จะเป็นเซลนั่นเองนะครับนี่เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่เกือบจะดีที่สุดในกายภาพแล้วนะครับจริงๆก็จะมีตัวดีกว่านี้แต่ก็แล้วแต่คนจะเล่นละกันนะครับใครจะเอาเดนจิมาเล่นกับ Power ก็ได้นะครับเก่งทั้งคู่เลยนะครับบอกเลยว่าเก่งทั้งคู่แต่ว่ามันไม่ตีแอร์อันนี้ก็เลยเป็นข้อเสียมันแล้วก็บันก็เล่นได้นะครับบันทันเอคอนอร์ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้เซลล์นะครับเราก็ต้องหาตัวตี ตีแอกนะครับมาช่วยในทีมนี้เนาะก็อีกเซตหนึ่งเดี๋ยวพี่แนะนำอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะเป็นบัน แทนเอ็กคานอไปได้เลยนะครับเพราะว่าบันเนี่ย DPS ดีแล้วก็ตีหลายฮิตด้วยนั่นเองนะครับยิ่งบวกกับ relic ใหม่ของเมโลดัสเข้าไปนี่โคตรตึงนะครับตัวนี้ก็คือว่าคีแรงมากนะครับประมาณนี้เนาะ passive ก็อย่างที่บอกเลยไม่จำเป็นต้องสวยหรูหรือว่าลุ้งหรือว่าต้องสีเหลืองขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็ adapt ก็ได้นะครับจะเป็นกล้าม1กล้าม2กล้าม3ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ดวงที่เราจะสุ่มได้เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการจัดเซตตัวละครแล้วก็เซตตัวละครที่พี่แนะนำนั่นเองนะครับการจัดเซตตัวละครก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเล่นแบบไหนนะครับอยากเล่นชิลๆอยากเล่นแบบสนุกๆอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เรานะครับจะเอาเป็นเจ้า ชิซุยไปเล่นก็ได้ชิซุยก็เก่งนะครับชิซุยก็พอใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันไม่ตีแอร์นะครับอันนี้คือข้อเสียเลยไอควีนก็ยังเล่นได้อยู่ปู่ก็เล่นได้นะครับบอกเลยว่าตัวกายภาพเก่งๆหลายตัวก็มีแต่ว่าเมดสายเวทเนี่ยมัน OP มากกว่านั่นเองนะครับสายเวทนี่โคตรโกงนะครับไม่ว่าจะเป็น เมทัลไนท์เจ้าไอเซนนะครับไอเซนหรือว่าเจ้าเมอร์ลินที่มาใหม่นะครับแล้วก็ใน ID Noob to pro ตอนนี้ได้เมอร์ลินเป็น unique มานะครับโคตรเซ็งนะครับได้เมอร์ลิน unique แต่ว่าไม่ได้ตัวอื่น unique นะครับสุ่มด้วยการใช้หินตาเลมเนนนะครับทีเดียวนะทีเดียวออกมาเลยนะครับแต่ว่า ID หลักก็ไม่ได้หักเลยนั่นเองครับ ก็ขอวนนิดหน่อยแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการจัดเซตตัวละครก็ส่วนตัวพี่แนะนำให้นำตัว meta เข้าทีมแล้วก็สายเวทนะครับสายเวทนี่จัดได้เยอะมากจัดได้จนแบบไม่รู้จะจัดยังไงแล้วก็ยังจัดได้เพิ่มอีกนะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันเก่งมากแล้วก็บอกว่า ตัวละครเวทเก่งๆมันเยอะนะครับตัวอวยก็มีเยอะเนาะอาจจะเป็น DO โบลอสแทนพวกนั้นก็ได้นะครับแต่จริงๆก็เซตเนี้ยจะเล่นง่ายสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเซตนี้นะครับเซตนี้รอสักครู่นะ เซตนี้เลยครับเซตนี้คือ easy win แน่นอนนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอย่างมากก็เสียเวลาฟาร์มเงินนิดนึงแล้วก็วางอัพอีเทจิวางเมทัลไนท์อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ